มาแล้วค่ะ ลูกค้าค่ะยางยี่ห้อ Dunlop นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถไถล้อหน้าค่ะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าที่เห็นด้านหลังเห็นไหมคะลูกค้าคะเรามีออเดอร์ค่ะ และสินค้าเพิ่งเข้าและสต็อกเราแน่นมากๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดแปดขีดสิบแปดค่ะเจ็ดขีดสิบหกค่ะแปดขีดสิบหกค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ อาร์ เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ และนี่ค่ะมาดูค่ะมาดูลายยาง เอ อาร์ เจ็ดสิบ กันดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะลูกค้าคะตัวนี้ลายยางของเขาสวยมากๆ บอกแล้วว่า Dunlop นะคะ ลายยางของเขานะคะเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่ดีมากๆอีกด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดแปดขีดสิบหก นั่นเองค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสำหรับล้อหน้าทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าคะหรือจะเป็นตัวนี้ค่ะ ให้ดูลายยางกันก่อนดีกว่าเนาะตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็น เอ อาร์ สอง นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดแปดขีดสิบหก ค่ะ ให้ดูค่ะลูกค้าคะลายยางของเขานะคะ ตัวนี้ slope สะบัดและก็สลัดดินได้ดีอีกด้วยค่ะ ในส่วนของตัว เอ อาร์ สอง นะคะ สามารถกดสั่งกดซื้อกันได้เลยค่ะในตะกร้า หรือใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ